คุณผู้ชมคะนายเทพไทเสนพงศ์น้อมรับคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญนะคะที่รับคำร้องของกกต.ให้วินิจฉัยสมาชิกภาพของสสและก็มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสชั่วคราวไว้ก่อนค่ะ หลังทราบคำสั่งนายเทพไทเสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก นะคะบอกว่าตอนนี้ได้ทำหน้าที่สสในสภาผู้แทนราษฎรเป็นวันสุดท้ายนะคะเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญได้รับคำร้องจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้วินิจฉัยคุณสมบัติว่ายังคงมีสมาชิกภาพสสหรือไม่ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องแล้วก็มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสชั่วคราวจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเป็นที่สุดนั้นก็พร้อมจะปฏิบัติตามคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญด้วยความเคารพทุกประการ เพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ความเป็นสสแต่อย่างไรก็รับไม่ได้รับเงินเดือนนะคะแล้วก็ค่าเดินทางหรือว่าสิทธิประโยชน์อื่นใดจากสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเลยค่าใช้จ่ายในการทำหน้าที่ที่เกิดขึ้นมาจากเงินส่วนตัวทั้งสิ้นวันนี้ได้ทำหน้าที่สสในฐานะเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชจนถึงวินาทีสุดท้ายนั่นก็คือการยื่นหนังสือให้กับนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเรื่องการย้ายสถานีรถไฟนครศรีธรรมราชมาก่อสร้างสถานีรถไฟแห่งใหม่ที่สถานีรถไฟบ้านวังวัวอำเภอพระพรหมตามที่ได้เคยอภิปรายเอาไว้ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรตอนวาระการพิจารณาพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา แม้ว่าวันนี้จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสเป็นการชั่วคราวก็เป็นการหยุดปฏิบัติหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นผมยังคงทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประชาชนยังคงลงพื้นที่ร่วมกิจกรรมต่างๆในพื้นที่เขตสามเหมือนเดิมต่อไปค่ะ